สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะฮะ วันนี้มี product มาแนะนำนะฮะสำหรับการ protect ระบบไฟนะครับเวลาออกงานเครื่องเสียงนะฮะอาจจะเคยประสบปัญหาที่ว่านะครับไฟตกไฟกระชากนะฮะเช่น เล่นอยู่ดีๆแล้วก็ไฟดับไปวิหนึ่งครับปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วก็ทีนี้มันอาจจะให้ อุปกรณ์เครื่องเสียงของเรามีปัญหาได้วันนี้มาแนะนำนะครับเป็นตัว protect นะครับ เป็นไม่ใช่ two in one นะฮะเป็น สิบ สิบ in one เลยนะครับก็คือเนี่ยหน้าตามันจะอยู่แบบนี้นะฮะ อ่านะครับเกี่ยวกับ เบเกอร์ได้นะฮะทำหน้าที่เหมือนเบเกอร์นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรรางปีกนกนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็เอามาโมใส่ในพวกอุปกรณ์ที่เป็นปลั๊กโหลดต่างๆได้นะครับ นะฮะการใช้งานของมันก็ง่ายๆนะครับก็คือ มี line in line out นะฮะข้างบนก็คือ in นะครับทั้ง N ทั้ง L นะครับเข้ามานะฮะ อันนี้ก็เอาไปต่อเนี่ยก็คือง่ายๆนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยมีบอก บอกโวลต์นะฮะ บอกแอมนะครับว่ากินไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพวกเซตค่าต่างๆฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ที่เดิมเดิมทีมันปลั๊กตัวนี้มัน มันไม่มีนะผมก็โมโมยัดยัดใส่เข้าไปมันก็ใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่าครับพอเสียบปลั๊กนะครับไฟยังไม่เข้านะครับ มันจะ delay ไปสิบวินะฮะเราสามารถตั้งได้นะครับพอนับ คล้ายๆกับ sequence ครับอ่านะครับพอครบสิบวิ power มันจะมีสีเขียวขึ้นมาก็คือระบบทำงานแล้วนะครับ <coughs> ปล่อยไฟไปแล้วตอนนี้ก็คือสองร้อยยี่สิบสามนะครับ นะฮะ อันนี้นะฮะเรามาดู option กันนะครับ กดนะฮะเซตค้างนะครับ นะครับอันเนี้ยนะครับก็มีบอกว่า เอ่อ ต้องการให้มัน delay กี่วินะครับ อันนี้แบบพวกไฟนะฮะถ้าเกินสองร้อยเจ็ดสิบให้มันตัดนะครับ มันจะตั้งได้เยอะนะฮะเนี่ยพอพอสองร้อยเจ็ดแล้วพอเหลือสองร้อยหกให้กลับมาทำงานนะครับ ตัดแล้วกี่วิ กลับมาทำงานนะครับ มีผลเลยกี่วิเวลามัน protect นะครับ นะ under นะครับก็คือไฟต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัดนะฮะก็เหมือนนี่ฮะ option เยอะแยะนะฮะ ปรับแอมได้นะครับอันนี้ตัวเดิมตัวนี้มันมาหก หกสิบสามแอมแต่เราสามารถเซตค่าได้นะฮะว่าต้องการกี่แอมนะครับ option เยอะแยะนะฮะถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็ สอบถามได้นะครับอันนี้ตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเป็นตัวของแท้นะถ้าหากเราสั่งตาม เว็บต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นของที่ อาจจะเป็นของลอกเลียนแบบได้นะอันนี้ต้องพึงระวังไว้นะฮะอาจจะ เกรดอุปกรณ์เนี่ยคนละตัวกันนะครับอันนี้ระบบไฟเราก็ใช้ของที่ดีๆหน่อยนะฮะหกร้อยเก้าสิบไม่แพงนะฮะถ้าเทียบกับ save ระบบของเรานะครับทั้งหมดนะฮะ ใช้งานง่ายๆนะครับ สวยงามด้วยครับ ไม่ต้องติด เบรกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ตัวเดียวจบนะฮะนี่พอเราเสียบปลั๊กโหลดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวลองผมลองดูให้ครับ ครับเดี๋ยวผมลองให้มันโหลดดูนะฮะว่าแอมป์มันขึ้นไหมฮะอันนี้ผมจะเสียบสว่านนะฮะกากากตัวหนึ่งนะฮะ ช่องไหนก็ได้นะครับแล้วก็ลองกดดูนะ อ่ากินประมาณเก้า ศูนย์จุดเก้าถึงหนึ่งแอมป์นะครับ สว่านตัวนี้นะ เราก็คำนวณได้นะว่าโหลดทั้งหมดระบบเรานะครับถ้าอย่าให้เกินเท่าไหร่ในสายนะครับเช่นตัวนี้ผมใช้สาย สองจุดห้า ก็ประมาณ ยี่สิบ แอมป์นะครับก็โอเคนะครับ นี่ผมแต่ผมตั้งไว้ สามสิบสอง นะ <laughs> สายโหดนะครับ ก็ฝากไว้นะฮะถ้าสนใจก็ ลองทักมาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ